นี่นะครับคุณบาสนะครับมาเรียนคอร์ส SEO Advanced นะฮะอาอยากสอบถามว่า รู้สึกอย่างไรก่อนมาเรียนครับ
ก็รู้สึกว่าคาดหวังว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการในความรู้ที่อยากได้อะไรเงี้ยคือก่อนหน้านี้เคยเรียนคอร์สเล็กมาแล้วก็ยังแบบยังปูพื้นฐานไม่แน่นก็เลยมาเรียนคอร์สใหญ่อีกทีหนึ่ง
ได้ได้ทราบมาว่าคุณบาสเนี่ยอยู่ในสายอาชีพของอ่าทางด้าน SEO โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อก็คือนำไปใช้กับอาชีพต่อ
ใช่ครับ
ได้ครับผมอยู่ตรงนั้นมากี่ปีแล้วฮะ
เอ่อ สามปีแล้วมันมันมีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับก็บางที่ก็ตามไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี เพราะว่าผมทราบมาว่าคุณบาสเนี่ยเคยทำติดหน้าหนึ่ง Google แล้วถ้าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดตอนที่เรียนคลาสเล็กกันอ่ะคุณบาสมีผลงานทำติดหน้าหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
Google แล้ววันนี้ก็เลยมาเรียนเสริมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้ขอบคุณนะครับครับหลังจากที่ได้เรียน SEO Advanced แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้ความรู้ตามที่คาดหวังไว้เลยนะครับว่า
ไม่ได้เตรียมนะ
ใช่เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ว่าได้ความรู้ครบแล้วครับถือว่าครบแล้ว
ก็ ซึ่ง เขาเรียกอะไรว่าแบบ เขาเรียกแบบประมาณว่าสามารถเติมเต็มองค์ประกอบที่ต้องการจะรู้
ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่ผมสอนในวันนี้ผมเชื่อเลยอันนี้อันนี้ให้คุณตอบรับมาจริงผมเชื่อเลยว่าจะประหยัดเวลาคุณมากโขอะ
ใช่ครับจากที่เมื่อก่อนนั่งต้องนั่งหน้าคอม วันละหลายชั่วโมงเงี้ยแต่จะเหลือนิดเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ่าเราจะชิลกันแล้วฮะ
ครับผม
ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ